เรือเวนเฮอ จอดเวนหน้าผา สิบสองสำเภามา สิบห้าสำเภาทอง ยังลำหนึ่งลาว ทุกข้าวทุกของ สิบห้าสำเภาทอง สิบสองกำนันพาเฮอ
บทร้องเรือพญาปัตตะเวนกล่าวถึงเมืองบ้านท่าเรือ ท่าเรือเป็นหนึ่งตำบล ใน สิบหก ตำบลของอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศเหนือติดต่อกับเทศบาลนครศรีธรรมราช ตำบลปากนคร ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลท่าไร่ ตำบลบางจาก ทิศใต้ติดต่อกับตำบลทางพูน ตำบลดอนตรอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบล ชะเมา อำเภอเชียรใหญ่ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม ตำบลท่าเรือมีคำขวัญประจำตำบลว่า เมืองโบราณ หมู่บ้านเกษตรกรรม วัฒนธรรมรุ่งเรือง หนึ่งเรื่องนาฏศิลป์ ถิ่นจักสานย่านลิเภา จากคำขวัญประจำตำบลนี้เอง เป็นที่น่าสนใจ ชวนให้ตั้งคำถามว่าเป็นบ้านเมืองโบราณอย่างไร พวกเราจึงออกค้นคว้า หาความรู้เกี่ยวกับเอกสารหลักฐาน และวัตถุโบราณที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช หอสมุดแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ตลอดจนชุมชนบริเวณคลองบ้านท่าเรือ จากหลักฐานที่ปรากฏ ยืนยันว่าบ้านท่าเรือ นั้นเป็นชุมชนโบราณ ซึ่งที่ตั้งเมืองหลวงตามพรลิง และเมืองท่าที่สำคัญของอาณาจักรตามพรลิง เนื่องจาก มีคลองท่าเรือซึ่งมีความกว้างและร่องน้ำลึก เมืองหลวงนั้นมีการโยกย้ายหลายครั้ง ยุคแรกเมืองบ้านท่าเรือ ยุคที่สองเมืองพะเวียง ยุคที่สามเมืองนครศรีธรรมราช โบราณวัตถุที่ขุดค้นพบในแถบนี้ เช่นนางปรัชญาปารมิตาสำริด กลองมโหระทึก สำริดยุคก่อนประวัติศาสตร์พบที่บ้านเกียรกาย ศิวลึงพบที่สุเหร่ากอจัน ในแต่ละท้องถิ่นจะมี สิ่งต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจ ที่บอกเล่าเรื่องราว ประวัติศาสตร์ความเป็นมา เราควรช่วยกันดูแลและรักษาไม่ทำลายตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักด้วยความภาคภูมิใจในบ้านเกิดและผืนแผ่นดินไทยตลอดไป